ครับ ลงไปแล้วจะบอกนะ จ้า
พี่ดม พี่ดม พี่ดมอยู่ปะเนี่ย
ตอนนี้เฮียกระเป๋าล้วงยากมากเลยเฮีย
เออไม่เป็นไร
ขอเปิดได้หน่อย เท่าไหร่
พี่ดม
สี่เก้าเออ
กดไป
อย่าอย่าอย่าตีผมด้วย
ไม่ได้
อ๋อขอโทษขอโทษนะขอโทษทีนะขอโทษทีเอาข้ามหมอไป
เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเรื่องแค่นี้
ไม่รู้ไม่รู้โทษทีด้วยไม่รู้
เออไม่เป็นไร
ครับผม
ตอนแรกกูก็ไม่รู้มึงแหละ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ
แต่ข้างหน้าตีได้ใช่ไหมนั่นกูจะได้รีบไปกูจะได้รีบไปไม่ใช่หรอก กูจะได้รีบไป
ไปแล้วพี่ พี่เล็กผมไปละ
เฮีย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 ครับ
ครับว่าไง
เฮียมีห้าหมื่นไหมครับ
มีห้าหมื่นมี
ผมอยากลองตี
ขอมั่งดิห้าหมื่นอ่ะ
อยากลองตีบูปิอะไรสอง เราโดนโจทย์เราอยู่ข้างในนู่นนะ
โอเคครับเฮียเห็นแล้วครับ ผมก็รออยู่เหมือนกันเนี่ย
ฮะ
ใช่ครับถ้าฝั่งอาวุธน้อยกว่าท้าต้องรับสภาพครับประมาณนั้น
มาจอยกันจอยกันมาเร็ว
ถ้ากับว่าแก๊งเขามีเนี่ยพยายามจำหน้าไว้นะ เอาเลยมือเปล่าเข้าก่อนเลย แกเส้นให้พี่แกเส้นตัวนี้ให้พี่แกเส้นให้ หลบหลบ พี่นี่ตัดให้ตัดให้ตัดให้ตัดเองตัวนี้ปล่อยเลย เล่นตรงนู้นต่อไป ได้ไหมโอเคสวยมาก่อนค่อยๆสวยไม่ต้องรีบสวยสวย แจมน้อง ค่อยๆนวดค่อยๆนวดค่อยๆนวด เออเออ
I'm sorry มาสุดท้ายฮะ
นี่ติดซะเออ ยังไม่ได้ขึ้นสภา ตรวจเช็คของอ่ะดิ
เอารถข้างหลังออกหน่อยครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมขับรถข้างหลังออกเอง
โอเคโอเค
ออกไปได้
โอเค
มียาปะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไป
ล็อกรถด้วยนะเฮียโทนี่ครับ
ล็อกไม่ได้
ไหมหมอมาไวๆเพิ่งได้มาหกร้อยห้าสิบเอง
มาเช็คก่อน เข้าตรวจเช็คข้างใน
วางวางวางสองวาง
อ้าวแก๊กคอยสิบเหรียญ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไม่ได้เอามาหรอไม่ได้
เฮ้ยแก๊กคอยมันมันไม่ใช่วอตคอยนะ
เฮ้ย
รู้หรือเปล่าว่าแก๊กคอยมันไม่ใช่วอตคอยนะ ตายแล้ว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 แก๊กคอยที่ค้าบาร์นี่มันปล้นได้นะไม่ใช่วอตคอยนะเรารู้หรือเปล่า ฮะ นี่แพทรู้หรือเปล่า นี่แพทรู้หรือเปล่านะ เอ๊ะคิดขึ้นมาสักท่าดีไหมนะ
ถามพี่ เออน้ามา
อ่ะถามน้ามาไม่วัดคอยฮะปล้นนะแต่แก๊กคอยปล้นได้นะเป็นของคราฟนะเนี่ยรู้เปล่าอะเรารู้หรือเปล่า อ้าวสวยแล้ว
กูถามน้ามาแล้ว
อ้าวสวยแล้วอันนี้ปล้นได้ด้วยอันนี้ปล้นได้ด้วย
กูถามน้ามาแล้ว
เอ้ยแต่เนี้ยปล้นได้นะแก๊กคอยอ่ะรู้รู้หรือเปล่าฮะ ถามน้าอะไรอะถามน้าอะไร
อยู่ตอนเนี้ยผักชั้นสองเอามึงลองไปถามน้าดิกูถาม
ก็ใช่ก็รู้ว่านัดน้าแล้วแต่ปัญหาคือเรามาพลาดตรงนี้ไงฮะ
กูบอกว่าเดี๋ยวถ้ากูเจอมึงอ่ะมันจะไม่โดนหรอนะบอกว่ามันปล้นไม่ได้
เอ้ยมันปล้นได้สิเหรียญนี้มันปล้นได้นะ รู้หรือเปล่าวะ
มันปล้นไม่ได้
เอาเอาเห็นว่าเราทำแก๊งวะเอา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 เดี๋ยวส่งให้ไปทำแก๊งให้มาเจอกันไปไว ไปไป
แล้วหมอเสือกมือไวด้วยคว้าไอ้เปียกไปก่อน
เออเดี๋ยวควายเปียกไปก่อนไอ้สัตว์ไม่เราได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงเรานัดนัดหมอไปที่กับโรงพยาบาลเลสายก่อน หลังจากนี้มันแน่ หมอหมอหมอโรงพยาบาลทะเลทรายนะครับ
โอ้ย
โอ้โหเอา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 หมอโรงพยาบาลทะเลทรายนะ
ฮะ
ไปแล้ว
เพื่อนก็ลืมด้วยลืมเพื่อนด้วยโอ้หมอเอ้ย
เอ้ยเรามาหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค
แต่เมื่อกี้เหมือนเหมือนรีบเกินอะไม่ลืมเพื่อนอะหมอ
รถใครวะรถหมอเหรอ รถหมอเหรอ ผมพูดเหมือนรถหมอปะไม่รู้ทิ้งน้ำแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวรถกู ทำลาย นี่แหละ ต้องโดนทำลาย พังเขาพังของสุด เออไอสองบอกรถสองนี่ฮาเลยวะ รถผมครับเฮีย ไอสองเอาสองพันห้าไปเลยเบอร์สองพันไอสองเบอร์สองพันห้าไปซื้อเลยโอ้โทษ ไอ้โหเฮียดูดีกันจังวะ ไอ้เฮียรถสองไม่ได้ใส่สองวิ่งมาหาพ่อมึงอะไอสองรถมึงไม่ได้สัตว์เอาสองพันห้าไปเลยถ้าเป็นรถเบอร์สองพันห้าไปเลย ฮัลโหลว่าไงน้องชาย ฮัลโหล ว่าไงว่าไงว่าไง
ไหนเนี่ย
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่ไง
ไปก่อนเดี๋ยวไปอีกรอบนึงรอบผมรับน้องบอกให้น้องอยู่โรงพยาบาลแล้วก่อน
อ่าฮะ
บอก
แล้วก็ไปรอในโรงพยาบาลก็ได้รอเดี๋ยว เขามาเดี๋ยวให้น้องไอ้บนมารับอีกรอบ
ขึ้นมาทั้งสองคนก็ได้ เดียวสองจริงแล้ว
ไม่พอมือนะ
ดูซิว่าพอขึ้นขึ้นกับสภาแล้วดูจะช่วยอะไรได้มากขึ้น
ไม่ดูครับ
ก็ดีก็ดีมีคนช่วยมึงก็ดี กูจะได้มันๆหน่อย
แค่นี้พอละเดี๋ยวมึงสู้ไม่ได้
นี่มึงเอากับอาเธอร์ไหม มึงเอาไหม
กูกูไม่ต่อยหมัดเปล่านะโทษ
ไม่ต้องมึงไม้เด็กหมัดเปล่ามึงเอาเปล่า
มันจะไม่ได้สวนเอานะเฉิน
อ้าวถามเผื่อไว้เผื่อมึงอยากเอาไง
ไม่มันจะไม่ได้สวนกู
เผื่อก็ถามดูก็ถามดูเผื่อมึงเอาหรือไม่เอาเอาปะล่ะมึงเอาไหมล่ะ เดี๋ยวกูตามน้องมาให้
ไม่เอา
ลองหน่อยไหม
กูชอบรอบกัด
เอาลองหน่อยไหมเอาลองหน่อยไหมลองหน่อยเด็กมันก็เพิ่งมาเด็กมันก็ยังใหม่มึงบอกมึงอยากรับน้องกูว่าโอเคก็รับน้องกับมันหน่อยเอาไหมล่ะ
ไม่เอาเสียนาฬิกาทำงาน
กูลูกผู้ชายเลยเดี๋ยวกูยืนดูมึงแล้วให้บอกให้หมอยืนดูเลย
ไม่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 
เอาป่ะ
คนมึงคนอย่างมึงไม่ได้
เอาหมอเป็นพยานเอาตำรวจเป็นพยานด้วยก็ได้กูโอเคกูแฟร์ๆเลยเอาเปล่า
ไม่เอาครับ
เอาไหมเอามึงเอาไหม
ไม่เอาครับ
อ้าวเฮ้ยกูให้มึงมึงก็ไม่เอา มึงบอกมึงจะสั่งสอนน้องมัน
สั่งสอนอะไรไอ้เปียกวันนี้โดนปล้นไปตั้งหลายรอบ
มาก่อนซ้อมชกไปไงซ้อมชกยัง
อ๋อได้มันได้อยู่แล้วเฮียเข้ามือแล้ว
โอเคดีแล้วดีแล้วจับจังหวะลองจับจังหวะเรื่อยๆเดี๋ยวให้โทนี่ลองช่วย train อีกคนก็ได้ตำหลังเลยไอ้น้องๆมันไม่มาเลยดิ
ที่ไหน
น้องๆมันได้มาไหมโทนี่เมื่อวานอ่ะได้เข้ามาบ้างไหมเจอน้องๆบ้างปะ
เมื่อวานผมก็ไม่มาเหมือนกัน
เอาเหรอ
อ่าส่วนใหญ่มาครับแต่มามาคนละมาคนละเวลา
อ๋อน้องๆมาเกือบช่วงช่วงเช้าใช่ไหม
ไม่ช่วงประมาณเกือบเช้าๆดึกๆเนี่ยมาแอบฟังกันอยู่
แล้วบ๊ายบายแล้วเจอผมได้มาละ
อืม
รถมันล็อกอ่ะ
แล้วล็อก
ไม่ไม่คันนั้นนะ
คันไหนล็อกเอา
ได้ยินว่ารถมันนะ
คุณแล้วเหรียญคุณยังไงคุณมีกี่เหรียญเอามาเดี๋ยวผมจะโอนให้คุณ
เขา
เอ้ยไอ้คูรุไอ้คูรูมาของมันเอานี่มาระเบิดดิ
เดี๋ยวขอเปิด
เอาไปทิ้งน้ำดิโทนี่เอาทิ้งน้ำก็ได้ไปเลยระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดเลยราดน้ำมันไปดิ
เฮียเฮียเฮียอยู่เฉยแป๊บนึงนะครับ
ครับว่าไง
นะไม่จุดไฟด้วยจุดเองหรอก
โอ้โหอันนี้เอามารวมมาเหรอ
ก็
สองรวมมาเหรอ
กาชาเจ็ดสิบลูกที่ผมแข่งร้องเพลงอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเฮ้ยระเบิดแน่นอนหลบเลย
โต้
เต็มดอกนี้สนั่น
เฮ้ยยังไงแม่งร้อนเกินไปมั้ง
เรียบ
เอ่ออาเธอร์
ครับเฮีย
เริ่มงานได้เลยจกปูนต่อเลยเอาปูนมาต่อเลยเอ่อคุณและเหรียญคุณมีอีกกี่เหรียญคุณเสียงมันมาข้างหน้าเลย
สมมติว่าเมื่อกี้เนี้ย
ฮะ
ยอดดอยโดนระเบิดอ่ะคุณสองจะรับผิดชอบยอดดอยไหม
คุณสองคุณสองคุณสอง
ดีครับพี่
อะไรวะ
สวัสดีครับไม่เขาคิดว่าเป็นสอง
มาก่อนมาก่อนไป
ครับมา
เอ่อคุณมิโกะอยู่ไหมครับ
เขาไม่อยู่เขาขึ้นหน้านั่งบนรถด้วยนะเป็นงานสุดๆอ๋อโอเค
เขาเบอร์เข้าห้องน้ำครับ
เฮียโทเราไปจกปะหรือว่าหรือว่าเฮียจะทำอะไร
ฮะ
เฮียโทนี่จะทำอะไรครับไปจกปะ
จกได้เอารถเฮียไปก็ใช้ก็ได้
ไม่ใช่จกปูนนะ
ไม่ใช่จกปูน
อ๋อจกปูนอ๋อครับ
จกปูนไปเดี๋ยวไปจกเลยเดี๋ยวจับคู่กันไปจกเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ฟาร์มกาช้าเนี่ยมามาค่อยมาเก็บหาพี่เดี๋ยวพี่ยืนรอให้แต่ปัญหาคือมิโกะไม่อยู่เดี๋ยว
รอได้ไม่ใช่ปัญหา
เราได้
โอเคเดี๋ยวขอไปเก็บตู้ก่อน
บอกให้น้องเอารถไป
กาชา
เลยกันละ
ไม่รวยหรอกเอาอะไรมารวย
โคตรเกลือเลยอร่อย
อร่อยแหละเกลือชัด
เกลืออร่อยแหละเนาะ
เลือกไตเค็มปีเลยบอกเลย
โลกไตเดอร์
บอส
แล้วของจากสภายัง ยังเลยครับสภายังไม่ให้ของเลยผมอยากได้ของมากเลยอะ
ไม่คิดว่าคิดว่ามันระเบิดแล้วนะเมื่อกี้
นี่เราทำแก๊งมาจะครบอาทิตย์แล้วนี่หว่าใช่ป่าวะ
ใกล้แล้วเฮีย
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
จะเตรียมรับของแล้วนี่หว่า
อาทิตย์แล้วนะครับ
เออรู้สึกเหมือนครบอาทิตย์แล้วปะ
ใช่
เริ่มวันแรกวันไหนนะ เออลองลองนับวันดิพี่จำวันแรกวันแรกวันไหนวะ
วันจันทร์ที่แล้วครับ
เกินมาวันหนึ่งแล้วนี่พี่ก็คุ้นๆว่ามันเกินมาแล้วนะ รู้สึกว่าถ้าเกิดครบอาทิตย์เราไปรับของไอ้นี่ได้นะ แบบของจากสภาที่เขาจะให้แก๊งอะครบครบทุกอาทิตย์อะเขาจะแจกให้อะ เดี๋ยวถามก่อน คุณละเหรียญคุณอยู่ไหนล่ะคุณจะขายไหมนี่
เอ่
เอามาสิ
อ
หนึ่งเจ็ดแปด
copper
อ่าฮะ
ร้อยเก้าสิบหก
คุณรวมราคาให้ผมมาได้ไหม
มัน copper เท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้าหรอ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าอะไรนะจำไม่ได้อ่ะ
เนี่ยก็ปล่อยให้น้องๆไปจกปูนแล้วก็ได้นะ ได้ยินกูไหมเนี่ย
เออได้ยินฟังอยู่ เออให้น้องๆไปจบปูนเลยจะไม่เสียเวลาไปเลย คุณรวมราคาแล้วคุณมาให้คุณมาคุยกับผมข้างในมามานี่มา แล้วก็เดี๋ยวคอยมาถ่ายของที่พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่เอารถเปลี่ยนที่จอดก่อน
ได้ครับเฮีย
จะเอาคันนี้ไปเหรอโทนี่
เอา
มันช้านะคันนี้มันช้านะ คุณรู้ไหมมันช้านะพี่จะเปลี่ยนที่จอดเฉย
ไม่ใช่
จะเอาไปเหรอ
จะไปเอ่อเอารถมาสิ
โอเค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 ไปเลยเฮ้ยเอาปูนมากิบที่พี่ได้เลยเดี๋ยวพี่รอ
ได้ครับเฮียเจอกันครับ
โอเคเวลาโทรมา
คุณเดี๋ยวคุณเอาของเข้าตู้เสร็จเดี๋ยวคุณ นั่งรถนั่งอยู่บนรถนะเดี๋ยวเราไปผับ ได้ยินอ่ะเปล่า คุณ
เอ่อจ้ะ
เอ่อ copper เท่าไหร่นะ
Copper เท่าไหร่เหรอ
เจ็ด
Copper มันเจ็ดสิบไหมคุณ
เฮียเดี๋ยวผมไปเอาของที่สภาให้ผมไปพับพอดี
เออเออเออเองเองแวะไปไปเอาของที่สภาให้พี่แล้วกัน เออเดี๋ยวเออเอพี่ฝากมิโกะไปไปด้วยแล้วกันไหมคุณจะไปคุณจะไปกับโทนี่ไหมแล้วเดี๋ยวผมยืนเปิดกาชาตรงนี้พอโทนี่ไปรับของแก๊งแล้วก็เดี๋ยวเอากลับมาเก็บ
ได้ได้ได้
คุณไม่บอกก่อนเหรอว่าคุณเอามาเท่าไหร่
ก็เราถามไอ้ copper coin อะเท่าไหร่
Copper coin มันเท่าไหร่วะเหรียญเงินมันเท่าไหร่นะพันห้าป่ะเหรียญเงินมันพันห้า
อ่ะฮะ
เหรียญเงินพันห้าใช่ไหม
เหรียญทองสามพัน
เหรียญทองสามพัน
อือฮึ
อ่าฮะคุณบวกมาสิ
เราบวกแล้วตอนนี้สี่หมื่นสอง
อ่าฮะโอเค
แต่ว่าแต่ว่าไม่แต่ว่ามันขาด
บอก
copper copper coin ไงมันเจ็ดสิบใช่ไหม
Copper coin ก็เจ็ดสิบอะ
เราให้คุณเจ็ดสิบพอ
โอเคขอบคุณจ้ะเฮ้ยใครเข้าตู้อะ
เอามาห้าหมื่นห้าพอค่ะ
จ้ะ
เลขอะไรจำไม่ได้อ่ะกดดูให้หน่อย
เอ่อหนึ่งเจ็ดแปด
หมายถึงเลขเราอ่ะ
อ้าว
ฮัลโหลครับ
เช็คให้หน่อยได้ไหม
ได้ผมเช็คให้
เจอผับใช่ไหมโอเคโอเคโอเคครับกำลังไปครับ
ทำอะไรเฮีย
เอ่อพี่กำลังจะซื้อของต่อคุณมิโกะไงพวกเหรียญพวกอะไรอย่างเงี้ยโทนี่อย่าเพิ่งยืนทับเองเลขอะไรอ่ะพี่จะดูเลขเขา
ต้องเลื่อนหลบแล้ว
หนึ่งเจ็ดเจ็ดปะ
โทนี่อ่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ด
โอเคนี่เหรียญทองคุณให้มาทั้งหมดสิบห้าเหรียญใช่ไหม
เหรียญทองเรายังไม่ให้ค่ะแป๊บหนึ่ง
คุณมีเหรียญทองอีกเพียบเลยเหรอ
เหรียญทองเราให้หก หมดแล้วค่ะ
โอเคคุณเดี๋ยวผมโอนให้ห้าหมื่นห้าเนาะ
อือฮึ
คุณบอกเบอร์อะไรนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่สามห้าหกสามห้าหกค่ะโอเค
ผมโอนไปแล้วครับคุณ
โอเค
คุณรีบไปผับกับโทนี่ก่อนเลยโทนี่แล้วเดี๋ยวเองไปรับของแก๊งด้วย
ได้มีของหรือเปล่า
หมายถึงอะไรอ่ะ
มีมีมีพี่มีเอาไหม
มีมีเฮียมี
โอเคไปเรียกมาเลยนะเอาให้คุ้มค่านะให้คุ้มค่านะ
เดี๋ยวมานะคะ
ครับผมโอเค
เดี๋ยวโทรมาหาแล้วกัน
ได้น้องชายเอาให้คุ้มค่าเลยนะ นี่ต้องเปิดกระชาไปเปิดครับเปิดเปิดเปิด ผมขอสั่งข้าวมานะคนดู ผมหิวข้าวจัดเลย ของสองเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับเก็บแล้วเก็บแล้ว เอาจริงจะพกโทรศัพท์สองเครื่องจริงอ่ะเอาใช่เหรอผมลืมเก็บเหรอ ใช่เหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทีเดียวฟังเพลงไหมเบื่อเสียงกาชาฟังเสียงเพลงไหมปิดเสียงกาชาฟังเสียงเพลงนั่งคุยกันไหม ผมว่าน่าจะดีกว่า เอาไหมเดี๋ยวผมเปิดเป็นเพลงแล้วปิดเสียงอันนี้ไปแล้วก็ลองนั่งดูไปพร้อมๆกันแล้วก็นั่งคุยกันเรื่อยเปื่อยแล้วกัน เออแล้วก็ผมลืมบอกคนดูเลยพรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะครับอย่าลืมนะพรุ่งนี้ผมมีไปช่วยงานน้องนวยนะครับพรุ่งนี้ผมเป็นเจ้าภาพนะใครพรุ่งนี้ใครที่อยากมาแสดงความเสียใจนะครับหรือว่าอยากจะมาแสดงความเคารพนะครับที่ศพน้องเอ่อที่งานงานศพน้องนวยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับพรุ่งนี้ผมเป็นตัวผมเองเป็นเจ้าภาพตัวผมคนเดียวนะครับเป็นเจ้าภาพช่วยงานน้องนะครับ ก็ผมมี มีมีไอ้นี่ไว้แหละตอนวันที่ไปรดน้ำศพน้องเอาจริงผมก็มีแอบแอบมีพูดกับน้องไปแล้วพูดในใจแหละก็แบบตอนรดน้ำศพน้องผมก็มีพูดกับน้องๆไว้ว่าเหมือนกับว่างานศพนี้ยังไงผมจะ ไม่ให้มันลำบากน้องมากที่สุดอะจะพยายามช่วยช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แหละครับ มีมีมีพูดต่อหน้ามีพูดต่อหน้าศพน้องไว้แล้วล่ะผมก็สัญญากับน้องไว้แล้ว ว่าจะพยายามให้มันไม่ไม่ลำบากครอบครัวน้องเขามากที่สุดครับ แต่ดีครับมีพี่ลี่ครับมีพี่ลี่ก็คอยช่วยอยู่พี่ลี่ก็แบบคอยดำเนินเรื่องนู่นนี่นั่นช่วยโห สบายครับผมบอกเลยน้องน้องที่ มีคนคอยช่วยมีพี่ลี่ก็ช่วยโอ้พี่ลี่เขาแทบจะดำเนินเรื่องให้เกือบทุกอย่างเลยคอยตามนู่นตามนี่ช่วยนู่นช่วยนี่ จริงครับ ผมมาคิดเลยว่าน้องที่โชคดีนะ เจอพี่ลี่อะไรอย่างเงี้ยว่าโชคดีมาก ชีวิตสิ่งที่หายากที่สุดผมว่าคงเป็นพวกคนรอบตัวที่ดีอย่างเงี้ยแหละแบบในวันที่เราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในวันที่เราเหมือนกับว่าเสียไปแล้วหรือว่าในวันที่แบบอย่างอย่างเงี้ยวันที่แบบแม่งเป็นวันแบบแย่ๆอย่างเงี้ยเราจะได้พิสูจน์คน ผมว่าดีนะ ผมว่าแม่งดีมากเลย